ล่าสุดมีคนออกมาระบุนะครับว่าเป็นเจ้าของคลิปนี้ที่ถ่ายเอาไว้เองและเอาไปลงในแอป TikTok วันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2565 หลังจากที่น้องแตงโมเสียชีวิตประมาณ 3 เดือน เอาไปดูคลิปกันครับ
ไม่เห็นมีงานเปิดเลยอีดอก
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าคือหลายคนก็เข้าไปถามแหละอ้าวแล้วคุณไปถ่ายคลิปนี้ตอนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ในซอยจรัญ92 ก็คือจุดเนี้ยที่เขาบอกเป็นคอกม้าอะไรกันเนี่ยแหละค่ะก็เลยเข้าไปถ่ายคลิปนี้เก็บไว้เพราะว่าตัวเองเนี่ยสนใจคดีเรื่องของคุณแตงโมอยู่แล้วยืนยันถ่ายไว้ก่อนที่บังแจ็คจะได้โทรศัพท์มือถือไปจากคุณแม่ของแตงโมและเรื่องนี้แจ้งกับคุณหมอธวัชชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว